ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดู พันธุ์มันสำปะหลังนะครับสายพันธุ์มันระยองนะครับ จะมีทั้งหมด เก็บทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ระยอง4ระยอง5ระยอง72และระยอง7นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมันนี้อายุประมาณ1เดือน20วันนะครับที่ปลูกทดลองดินที่เป็นหินแบบนี้นะครับ ก็จะพา มาดูนะครับว่า สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ของระยองแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คือระยอง4นะครับที่ผมทดลองปลูก ตัวนี้จะเป็นระยอง4นะครับก็โตแค่ประมาณนี้ครับ ระยอง4หรือน้องแบมนะครับ บางคนก็เรียก แต่ละชื่อนะครับก็ไม่เหมือนกันอันนี้ระยอง4นะครับ ถัดมานี่ระยอง5นะครับ ก็โต อันนี้ระยอง4อันนี้ระยอง5ครับก็โตค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ ก็ระยอง5ถัดมานี่ระยอง72นะครับ ก็จะโตรู้สึกว่าจะโตเร็วกว่านิดนึงนะครับโตเร็วกว่าพวกระยอง5กับ น้องแบมระยอง4นะครับ อันนี้ระยอง72สุดต่อมานี่ระยอง7นะครับ ระยอง7ก็จะโตขึ้นโตเร็วครับโตเร็วกว่า สายพันธุ์อื่นๆนะครับของระยอง แล้วก็ แตก ดินแตกนะครับแตกไวมากกว่าพันธุ์อื่นนะพันธุ์อื่นยังไม่แตกเลย เนี่ยระยอง7นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ ระยอง11นะครับ ก็จะโตเร็วหน่อยแต่ผมคิดว่า มันโตเร็วเพราะว่า อันนี้ผมใส่ขี้ไก่รองพื้นนะครับ แต่ยังไม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีด อาหารเสริม มันเลยดูเหมือนโตเร็วกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ ส่วนพวกนี้ไม่ได้ฉีดเลยคือใส่ปุ๋ยอย่างเดียวใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ก็เอามาลองปลูกเทียบดินดูนะครับ อันนี้ระยอง11เดี๋ยวผมจะพาไปดูระยอง9นะครับว่า ระยอง9มันยังไง มันโตเร็วไหมครับ ระยอง9ต้องหาก่อนครับเพราะ มันอยู่อีกที่หนึ่ง ระยอง9 ต้องเดินดูระยอง9ระยอง11จะขึ้นดีกว่า ระยอง9เยอะเลย ระยอง9จะค่อนข้างตายเยอะครับดินเป็นหินแบบนี้นะครับ ดินหิน อันนี้ครับระยอง9อันนี้ระยอง9ก็จะโตประมาณนี้ครับ ระยอง9นะครับ นี้คือไรพวกระยอง9นะครับ อายุ1เดือน20วัน ก็จะประมาณนี้ครับ ระยอง9ตัวนี้ ระยอง13นะครับ ก็จะต้นเล็กๆรู้สึกว่าระยอง11จะโตเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ลองมาก็เป็นระยอง9แต่พวกนี้ ผม ใส่ขี้ไก่รองพื้นนะครับขี้ไก่แกบนะครับอาจจะเป็นเพราะขี้ไก่แกบก็ได้มันถึงโตเร็ว แต่ระยอง13ไม่ค่อยโตเท่าพันธุ์อื่นครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามันโตกว่านี้ผมจะ ขุดหัวให้ดูนะครับ ครับขอบคุณครับ